สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมบำรุงผิวสูตรหน้าเด้งหน้าเด็กและก็ง่ายด้วยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ ส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้แครอทแครอทตัวนี้คือเอาไปล้างแล้วก็ปอกเปลือกแล้วนะคะใครจะปอกหรือไม่ปอกก็ได้นะคะในส่วนของแครอทเขาก็จะอุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระและก็วิตามิน เอ นะคะและยังช่วยบำรุงผิวพรรณ ให้อ่อนเยาว์วัยอยู่เสมอนะคะในส่วนของอ่าน้ำแครอทเนาะและก็ ยังช่วย ปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะในส่วนของน้ำแครอทเนาะหลังจากนั้นให้เรานำมาขูดแบบนี้นะคะ ซึ่งเราจะกรองเอาแต่น้ำของแครอทนะคะ นี่เลยนะคะขูดเอาแบบนี้จนหมดหัวนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แครอทที่เราขูดแล้วเนาะหลังจากนั้นให้เรา นำแครอทมากรองนะคะ ให้เรากรองเราคั้นเอาแต่น้ำของเขานะคะ เราจะใช้แต่น้ำของเขาอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะในส่วนของน้ำแครอทเนาะ ให้เรากรองมาแบบนี้เลยนะคะก็จะค่อนข้างบีบยากค่ะถ้าเราขูดเส้นใหญ่นะคะให้เราใช้มือบี้เอาเลยนะคะเดี๋ยวจะใช้มือบี้เอาเลยค่ะ นี่นะคะ น้ำแครอทที่เรากรองออกมาตะกี้นะคะเราก็ได้ออกมาประมาณนี้เนาะ แล้วแต่ใครจะทำมากทำน้อยนะคะสามารถลดอัตราส่วนเพิ่มอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ หนึ่งช้อนชาในน้ำแครอทนะคะ นี่นะคะเราใช้ไปหนึ่งช้อนชาก่อนนะคะ ตัวต่อไป นี่เลยนะคะ น้ำมันอะโวคาโดนะคะถามว่าเอามาจากไหนน้ำมันอะโวคาโดตามห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เขามีขายนะคะในส่วนของน้ำมันอะโวคาโดนะคะก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นผิวของเรากระจ่างใสและยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยนะคะสรรพคุณ เยอะแยะเลยนะคะในส่วนของน้ำมันอะโวคาโดนะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่ครึ่งช้อนชานะคะในส่วนของน้ำมันอะโวคาโดเนาะ นี่นะคะ ครึ่งช้อนชา ตัวต่อไปคือน้ำมันแครอทนะคะ ตัวนี้คือสูตรสกัดเย็นนะคะ เคยพาทำไปแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ทำน้ำมันแครอทก็กลับไปย้อนดูในคลิปได้นะคะ น้ำมันแครอทน้ำมันมะนาว น้ำมันเปลือกส้ม พาทำทุกสูตรทั้งสกัดร้อนและสกัดเย็นนะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่ครึ่งถึงหนึ่งช้อนชานะคะ ในส่วนของน้ำมันแครอท เขาก็จะช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ และก็ยังช่วย ผิวของเราชุ่มชื้น ผิวของเรากระจ่างใส เราไม่เอามาผสมครีมแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ ประมาณเกือบช้อนชาเนาะ เราไม่เอามาผสมครีมแบบนี้ก็ได้นะคะ เราเอาไปทาเป็นเซรั่มแครอทได้เลยนะคะ สุดยอดเลยนะคะ เซรั่มแครอทนะคะ ทาไปเลยเราไม่ต้องไปซื้อเซรั่มราคาแพงๆมาใช้นะคะ นี่ค่ะเซรั่มแครอทสุดยอดเลยนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทดลองทำใช้ดูนะคะ แล้วก็ตัวต่อไป เจลว่านหางจระเข้นะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้สรรพคุณครอบคลุมจักรวาลนะคะ ช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ผิวของเรากระจ่างใส และช่วยลดเลือนริ้วรอย และยังช่วยสมานแผลสรรพคุณครอบคลุมจักรวาลจริงๆนะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เนาะ เราก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ หนึ่งช้อนชา สองช้อนชา หรือว่าเราสามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการ ถ้าเขาข้น ถ้าเขาเหลวเราก็เติมลงไปได้อีกนะคะ ถ้าเขาข้นพอดีก็โอเคนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ นี่เลยค่ะ สูตรนี้ไม่มีน้ำมะนาวนะคะ เราสามารถใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ เก็บในตู้เย็นได้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ สูตรนี้นะคะ เพราะเขาเป็นน้ำแครอทสดนะคะ ไม่แนะนำให้ทำเยอะนะคะ แนะนำให้ทำพอใช้นี่ค่ะ เนื้อเขาออกมาแล้วก็จะสวยเนียนมากๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ หลังจากนั้นเรามาใส่กระปุกกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ทำออกมาแล้วเนื้อเขาจะเนียนสวยมากๆเลยนะคะ เนื้อครีมของเขานะคะ ทาไปเลยค่ะ ไม่มีน้ำมะนาวเราสามารถใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าจะไม่เหลืองนะคะ ถึงเนื้อครีมเขาจะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ แต่หน้าเราไม่ได้เหลืองนะคะ ช่วงนี้ก็จะลงทะเลบ่อยหน้าร้อนร้อนสามสิบกว่าองศาเลยนะคะ ในโซนของต่างประเทศตอนนี้ไม่ใช่ไม่ร้อนนะคะ ถ้าร้อนร้อนกว่าประเทศไทยอีกนะคะ หน้าตาก็จะออกมาค้ำๆแบบนี้หน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ขึ้นฝ้านะคะ ถ้าผิวของเรา อิ่มน้ำผิวของเรามีความชุ่มชื้นนะคะ หน้าของเราก็จะไม่ไวต่อแสงไม่ทำให้เราเกิดฝ้าเร็วนะคะแต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมทาครีมกันแดดทุกครั้งก่อนที่จะออกจากบ้านนะคะ เราจะได้ไม่เป็นฝ้านะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้เพื่อนๆไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ใครอยากมีผิวที่ดีผิวที่สวยผิวที่สดใสผิวที่อ่อนเยาว์กว่าวัยนะคะ ใครไม่อยากแก่ก่อนวัยก็ไปทดลองทำใช้ดูนะคะบำรุงผิวพรรณของเรานะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ